สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ยามดึกเลยนะฮะ10 วันที่ 10 วันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 2562 ครับ 4 ทุ่ม 17 นาทีครับ วันนี้ก็ดูวันนี้ ไฮไลท์นะครับไปอยู่ ที่การดีเบตของ สำนักข่าว The Standard นะครับ ซึ่งมีถ่ายทอดทุกช่องทางเลย นะครับ ทั้ง Line ทั้ง Twitter ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook มา พวกหัวหน้าพรรคนะครับ ใหญ่ๆมาหมดเลยนะครับ ท่านเสรีพิสุทธิ์ คุณ สุดารัตน์ คุณธนาธรนะครับ แต่ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ไป นะครับ ก็ไม่มาซะงั้น ก็เลยคืนนี้ผมก็ก่อนนอนก็แวะเข้ามาดู Twitter สักนิดหนึ่งก็ เห็นพรรคพลังประชารัฐทวีตก็เลยมาดูสักหน่อยนะครับว่า พรรคพลังประชารัฐทวีตอะไรบ้างนะครับ มาเกาะติดกันสักนิดหนึ่ง พรรคพลังประชารัฐนี่ฮะ ใช้ Twitter @pprpthailand นะฮะ สารพลังประชารัฐร่วมสร้างชาติให้ยั่งยืน ผู้ติดตามก็ไม่เยอะนะฮะ 582 มี Twitter ปักหมุดอันหนึ่งบอกว่า เขามาว่าหนี้ท่วมเศรษฐกิจดิ่งเหว เราความจริงมาคุยกันดีกว่าในการสาดโคลนรายวันดีไหม ใครก่อนหนี้ใครลดหนี้ ยุคไหน GDP ร่วง GDP ไหนพุ่งมาดูกันความจริงกันดีกว่าไม่ใช่วาทกรรม นี่ครับ อ่านแล้วก็ รีทวีตให้หน่อยแล้วก็มี แฮชแท็กรักลุงตู่ กา พลังประชารัฐนี่ผมทวีตไปแล้วเหรอรีทวีตไปแล้วเหรอ นี่เมื่อ7 นาทีที่แล้วเลยครับ พี่กอบของเรา กอบ FC พี่กอบแฟนคลับ โอ้โห คุณกอบศักดิ์ภูตระกูลโฆษกพรรค โอ้7 นาทีไม่มีใครรีทวีตสักคนเลยฮะ ผมรีให้แล้วกัน ผมมีตั้ง ผู้ติดตามผมมี 180,000 ครับ พลังประชารัฐมีเท่าไหร่ มี500โอเคไม่เป็นไรครับสนับสนุน ประชาธิปไตย ประเทศไทย รีทวีตให้ไม่มีปัญหา ให้ได้รับรู้นโยบาย10 นาทีที่แล้ว สั้นกระชับ ฉับไวบิ๊กตู่ส่งกรพลังประชารัฐ อ้อนขอเสียงชาวโคราชอย่าปล่อยคน ผ่านชาติ บิ๊กตู่ขึ้นเวทีเหรอ ส่งกร ไม่รู้มีคลิปหรือเปล่านะครับ มีคลิปไหมฮะเพื่อนๆ โอ้โหพี่กอบอีกแล้ว พี่กอบศักดิ์ภูตระกูลโอตะโอตู จะมีมาเรื่อยๆ โอ้โห แผ่วเหลือเกินพลัง แล้วก็46นาทีที่แล้ว ฝ่าความขัดแย้ง มองในความหวังในการเลือกตั้งครั้งแรกของนักการเมืองหน้าใหม่ ตัวแทนจาก4พรรคอนาคตใหม่เพื่อไทยประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐ โอ้นี่ฮะ วัจนะวรยางกูล ก็สู้กันโดยนโยบายครับ ไม่มีปัญหา ดูต่อ พลังประชารัฐ รีทวีตคนนี้ฮะไหนดูซิคนนี้เป็นใคร ผม follow หน่อย คนนี้ชื่อ วีโนมินอน บอกว่าอะไร ในขณะที่คนด่ารัฐบาลนี้ว่าไดโนเสาร์ แต่เขาเดินหน้าภาคอุตสาหกรรมด้วยการกำเนิดแสงซินโดรโคตอนแล้วถามว่าเด็กรุ่นใหม่ ที่ด่าว่าไดโนเสาร์คือมันคืออะไรมีเพียงสิงคโปร์ และไทยเท่านั้น ที่เป็นเจ้าของ อันนี้มาต่อบอกว่า Civil บริษัท Civil Engineer และพนักงานทุกคนได้ส่งมอบงานงวดสุดท้ายงานก่อสร้างทางหมายเลข บางปะอินนครราชสีมาตอน 30 ในวันพุธที่ 6 มีนาคม ซึ่งสามารถส่งก่อนได้ถึง 9 เดือนนับเป็นความสำเร็จของทีมงานและผู้เกี่ยวข้องอย่างแท้จริงโอ้ สวยงามนี่ผมขับรถไปเห็น 2-3 ครั้งนะครับ นี่เขื่อนลำตะคองฮะ โอ้นี่เปิดใช้เหรอเนี่ยโอ้นี่เอาโดรนบินหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเยี่ยมเลยฮะ ก็จะช่วยบรรเทาการจราจรหน่อย 8 ชั่วโมงที่แล้วพี่เจดีเจสยามอยู่ที่ไหน ดีเจจำเป็น นึกว่าแต่เป็นพี่เปียดีเจสยามในยุค คุณกอบศักดิ์โอ้1รีทวีต หนึ่งในเมืองที่นักท่องเที่ยวเดินทางมากที่สุดในโลกแฟนคลับพี่กอบคุยกันทุกเรื่อง เดินขึ้นรถไฟสยามนี่เป็น DPR คุณกศักดิ์โดยเฉพาะเลย เดินเล่นแถวสยามอ่ะ พี่เดินเล่นแล้วทำไมพี่ไม่ไปดีเบตครับวันนี้ฮะ นี่ สงสัยพี่ไปดีเบตโคราชไปปราศัยโคราช จริงๆอะคุณกอบศักดิ์ควรจะไปซะหน่อย พลังประชารัฐ เดินสยาม คือรถไฟไม่ต้องหาเสียงไม่ต้องพิธีเยอะเจอใครทักแลกเปลี่ยนกันมีส่วนร่วม จบ MIT นี่จบโรงเรียนเดียวกับทูลกระหม่อมหญิงเลยนะฮะ MIT เดินเล่นสยามแบบไม่ต้องหาเสียงกับพี่กอบ ศักดิ์ภูตระกูลชายหนุ่มยิ้มง่าย อดีตเด็กเตรียมจบ MIT เป็นหนึ่งในทีมรุ่นใหม่ คิดใหม่ทำดีหัวก้าวหน้าของพรรคพลังประชารัฐ หมดแล้วครับ พลังประชารัฐ แล้วลองดู Twitter อื่นกันบ้างดีกว่า ตอนนี้ทวิตอื่นแซงขึ้นมาแล้วนะครับ ลองดูอนาคตใหม่สิ The Standard เนี่ยวันนี้แรงอยู่ที่นี่ครับนี่ วันนี้ครับ ต้องไปดูย้อนหลังอะไรกันหน่อยละ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็ เก็บ Twitter ของพรรคพลังประชารัฐ มาฝากกันให้ หายคิดถึงนะครับให้หายคิดถึงเพราะว่า วันนี้ไม่ไปยอมดีเบต ที่ The Standard นี่ฮะ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับสวัสดีครับ